จกสูตรผัดกะเพราหมู เมนูยอดฮิตทำง่าย อร่อยเหมือนร้านดัง ผัดกะเพรา ถือเป็นเมนูอาหารจานด่วนยอดนิยมของคนไทยที่อร่อย ง่าย และทำได้ทุกมื้ออาหาร วันนี้เราขอมาแจกสูตร ผัดกะเพราหมู ที่ใครๆก็ทำได้ แถมยังอร่อยจัดจ้านแบบต้นตำรับ พร้อมเคล็ดลับความอร่อยที่ทำให้คุณติดใจแน่นอน ส่วนผสมสำหรับผัดกะเพราหมู หมูสับ หรือหมูชิ้น สามร้อย กรัม ใบกะเพราหนึ่งถ้วย พริกขี้หนูสับ สิบ เม็ด ปรับความเผ็ดตามชอบ กระเทียมสับ ห้า กลีบ น้ำมันพืช สอง ช้อนโต๊ะ น้ำปลา หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนชา น้ำเปล่า สอง ช้อนโต๊ะ วิธีทำผัดกะเพราหมู ตั้งกระทะบนไฟกลาง ใส่น้ำมันพืชลงไป พอน้ำมันร้อนใส่กระเทียมสับ และพริกขี้หนูสับ ผัดจนมีกลิ่นหอม ใส่หมูสับลงไปผัด ใช้ตะหลิวบี้หมูให้กระจาย ผัดจนหมูเริ่มสุก ปรุงรสด้วยน้ำปลา ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย และน้ำตาลทราย ผัดให้เข้ากัน เติมน้ำเปล่าเล็กน้อย เพื่อให้หมูชุ่มฉ่ำ และไม่แห้งเกินไป ใส่ใบกะเพราลงไป ผัดเร็วๆให้ใบกะเพราสลด ปิดไฟ และตักใส่จาน เคล็ดลับความอร่อย เลือกใช้ใบกะเพราที่สดใหม่ จะให้กลิ่นหอมมากขึ้น ปรับปริมาณพริกขี้หนูตามความเผ็ดที่ชอบ หากอยากได้รสเผ็ดจัด สามารถใส่พริกสดหั่นแฉลบเพิ่มเติมได้ เสิร์ฟพร้อมข้าวสวยร้อนๆผัดกะเพราหมูต้องเสิร์ฟคู่กับข้าวสวยร้อนๆ หรือถ้าเพิ่มไข่ดาวกรอบๆเข้าไปด้วย รับรองว่าอร่อยแบบฟินสุดๆ คีย์เวิร์ดสำหรับ สี่ ผัดกะเพรา ผัดกะเพราหมู สูตรผัดกะเพรา เมนูผัดกะเพรา กะเพราหมู สูตรอาหารวิธีทำผัดกะเพราอาหารไทยเมนู อาหารจานด่วนทำผัดกะเพรา